จริงๆมันมีคนถามผมหน้าเพจเนาะก็คือเวลาเล่น
อืม
sig อะครับ การที่มันจะเก็บ body ลึกหรือตื้นเนาะ
อืม
หลายๆท่านทักมาถามผมเยอะมากเลยคือเรื่องเงื่อนไขของเวลา
อืม
จำได้ใช่ไหมครับคือมันเป็นอย่างนี้ครับเริ่มเลยเนาะ
อืมเริ่มเลยลูก
โอเคครับคือแบบนี้ครับ การที่เราจะรู้ว่า ราคาเมื่อจบเมื่อเกิด sig เอช หนึ่ง แล้วเขาจะเก็บ body ลึกหรือตื้น
อืม
เราต้องดูที่ เวลาจบแท่งครับทีเนี้ยเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าอันนี้เป็น path สามของ sig เอช
อืม
หนึ่ง ใช่ไหมครับการที่เราจะรู้ว่าเขาจะเก็บ
อืม
body ลึกหรือตื้นเนี่ย เราต้องซูมลงไปดูใน เอ็ม ห้า นะทุกคนฟังผมดีนะครับ
โปรแอ้งพูดดังๆหน่อยเขาบอก
ทุกคนฟังผมดีนะครับเอาใหม่นะผมทวนให้อีกทีนึง
อืมอืมอืม
ในตรงนี้หน้างานนะครับมันคืออุ๊ยผมโดนใหม่ปะเนี่ย
อืม
ตรงนี้ในหน้างานนะครับมันคือ sig เอช หนึ่ง ใช่ไหมครับ
อืม
sig เอช หนึ่ง เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วการที่เราจะรู้ว่าเขาจะเก็บ body ลึกหรือตื้นนะครับ ให้เราเข้าใจก่อนว่าเราต้องไปดูเราต้องลงไปดู time frame เล็กเนาะ
อืม
หนึ่งแท่งของ เอช หนึ่ง
อืม
มีค่าเท่ากับสิบสองแท่งของ เอ็ม ห้า
อืม
นะครับหนึ่งแท่งของ เอช หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบสองแท่งของ เอ็ม ห้า
อืม
ทีนี้ช่วงท้ายชั่วโมงอะครับ
อืม
ถ้า เขาเกิด พี เอ กลับตัว โอเคนะครับ
อืม
อันนั้นจะเป็นสัญญาณว่าราคาเขาจะถอยเก็บ body ครับ
อืม
อืม อ่าโหอันนี้คีย์แพงนะบอกเลย
ใช่ อืม
อืม
เดี๋ยวรุ่นแปดวันนี้ดูหน้างานตรงนี้เลยค่ะแต่ว่า อ่าสอบเรียนเรียนเต็มเต็มระบบเนี่ยก็คือแม่นัดนักเรียนวันเสาร์เพราะว่าไม่งั้นอ่ะกราฟวิ่งไม่ไม่มีสมาธิแม่ก็เลยนัดนักเรียนไปเรียนวันเสาร์แต่ว่าดูหน้างาน
อืม
อืม
นะคะหน้างานที่เพจเลยมันจะได้ไม่ต้องโดดเข้าโดดออกอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ทีนี้ครับทุกคนแคปภาพนี้เก็บไว้นะครับ
ไปดู เอ็ม ห้า
อืม
ทีนี้เราลงไปดู เอ็ม ห้า กัน
อืม
นะครับทีนี้รบกวนคุณลูกปลา
อ่านี่
ตั้งเส้นแนวตั้งให้หน่อยครับตอนที่เขาจบ
อ่า
sig เอช หนึ่งเนาะ
อืม
เส้นแนวตั้ง
อืม
แป๊บนะ
ยกเลิกครับ แล้วก็เลือกเส้นแนวตั้งไปที่วัตถุแล้วก็เส้นแนวตั้งโอเค
แป๊บ
อืม
ทีนี้ครับดูว่าเขาจบจบ
นี่นะ
sig เอช หนึ่ง ตรงที่เท่าไหร่ อ่ะ
อืมช่วยหน่อยมาช่วย
ตรงนี้ครับเราจะใช้สององค์ประกอบนะ
อืม
อันแรกคือเวลาเอ้ยสามองค์ประกอบอันแรกคือเวลา
อืม อืม อืม
อันที่สองคือ พี เอ
อืม
อันที่สามคือกรอบ
อืมเอาใหม่อันนี้อาจจะแบตหมด
โอเคไหมครับ อันแรกคือเวลาอันที่สองคือ พี เอ อันที่สามคือกรอบใครฟังทันพิมพ์สามอย่างนี้มาให้หน่อยในคอมเมนต์ครับทีนี้ครับช่วงเวลาใกล้จบแท่งนะ
อืม อืม
เอ็ม
ครับ
ห้า
อืม
ประมาณช่วง นี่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 ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าโอเคช่วงเวลาใกล้จบแท่งนะครับแท่งแดงมันกี่โมงครับผม อ่าโอเคแท่งแดงเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนสิบโมงพอดีใช่ไหม
สิบ
อืม
จบ
ตรงเนี้ยในตอนแรกสุดอะครับ คือมันเป็น พี เอ แพทสองขา sell ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย เราจะเก็บเขาจะเก็บลึกไม่ลึกเนี่ย ให้เรารอแท่งไส้หลังซิกของอันนี้เนาะ
อืม
อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าแท่งต่อไป confirm ว่าเป็นแท่งไส้หลังซิกนะครับของ พี เอ sell อันนี้
อืม
ถ้าเกิดแท่งต่อไปอะครับมันกลืนกินไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อืม แล้วไส้ที่มันสะบัดขึ้นไปมันไม่ทำลายไส้ของ พี เอ อ่ะอันนั้นจะเป็นไส้หลังซิกของขา sell เนาะ
อืม
อืม
มันจะเก็บ body ลึกครับ
อืม
แต่ในกรณีนี้มันดันจบเนื้อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี
อืม
เอ sell เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ไส้หลังซิกนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือ พี เอ buy และยืนกรอบ
อืม
เพราะฉะนั้นกด buy วาง เอส แอล ใต้โซนได้เลยครับอันนี้แพงมากเลยนะ
อืมอืมใช่
จริงๆ อืม
เออ อืมสำหรับสายตรรกะ
ใช่
อืม
มีเหตุมีผลอ่ะ
ครับ คือผมแบบงก เอส แอล อ่ะแม่เอาจริง
อ่าเออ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 
เออ
ก็ต้องไปหาจุดที่เข้าที่คมขึ้น
คมขึ้น
ใช่ครับ
อ่าโอเคแต่มันอยู่ในแก่นของระบบอยู่แล้ว
ใคร ใช่มันคือแก่นของระบบแม่แต่ผมมา add on เรื่องนี้เพิ่มมาเฉยจริงๆผมได้ไอเดียนี้มาจากอาจารย์ออฟกับอาจารย์บอยครับ
อืม อืมอืมอืม อืม
อืม
อืมแต่ว่าผมก็มานั่งผมบ้านะผมก็มานั่งดูแท่งเลย
แล้วยืนกรอบ
เออ
ครับทีเนี้ยอันต่อไปใช่ป่ะมันยืนกรอบครับแล้วมันเนื้อกลืนกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยครับคือสัญญาณว่าเขาจะเก็บ body น้อย กด buy วาง เอส แอล ใต้แท่งนี้ได้เลยครับ อาร์อาร์
อืม
โคตรคุ้มครับ
อืม
โหของแพงเนี่ย
เออจริงแพงมาก
อืม
ให้ไปเถอะลูกเอ้ยแพงแค่ไหนก็ไปสู้กับใจตัวเองอยู่ดี
อืม
ใคร
ใช่
อืมใครชอบอันนี้นะครับช่วยพิมพ์ว่าสุดยอดให้หน่อยครับ
อ่า
เออ
อืม อืมขออีกรอบ
โอเค เอาใหม่นะ
อ่า
อืม
เอาตรงไหนดีอ่ะ
time frame อะไร
อืม
ทำฟิล์ม เอ็ม ห้า
เอ็ม ห้า ค่ะอันนี้ เอ็มห้า
ก่อนกบก่อนจบชั่วโมงจะเกิดเป็น พี เอ
ก่อนจบชั่วโมง
ก่อนจบชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่
มันจะจบเป็น พี เอ buy อืม คุณลูกปลาเริ่มใหม่ตั้งแต่เอช
ค่ะ
หนึ่ง เลยเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้เขาฟังใหม่เนาะ
อ่า
อืม
พี่ๆตั้งสติกันดีๆนะครับผม
ตั้งสติดีๆอืม
โอเคผมจะเริ่มแล้วนะ อืม
ลบก่อนเลยเนาะ
ได้ครับลบใหม่หมดเลยเดี๋ยวผมเริ่มให้ใหม่หมด
อ่า
อืม
ครับ
เดี๋ยวเขียนฮะ
อืม
ฟึบ
ท่านี้เอาไปเล่นกับกรอบได้ครับ
อันนี้ เอช
อืม
ถ้าใครถ้าใครที่ตามเพจผมและเห็นออเดอร์ผมผมใช้เรื่องนี้เลยนะจริงๆ
หนึ่ง
อืม
โห แม่เราให้ของแพงมากเลยนะ
แพงดิอืม
อืม
อ่ะ
อืม
แพทสาม
จะได้ไม่ต้องไปดูไปซ้ายซ้ายมือ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผม backtest จนถึงตีสามมามาประมาณแบบหกเดือนเนาะ
อืมใช่ตอนนั้นที่ใช้กรอบอ่ะ
อืม ใช่ครับ
อืมแล้วตอนหลังก็ไปหายมากกว่านี้
อืม ใช่
เข้าหลุมดำไปเลย
ใช่ทะเลไทยครับ
เออทะเลไทยไปเลย
โอเคทุกคนเอาใหม่นะครับ
เอาเอาเส้นสีม่วงออกได้ไหมคะ
พร้อมนะครับปากกาพร้อมสมุดพร้อม
เอาเส้นสีม่วงอ๋อ
สีม่วงอันนี้เหรอเออ
จดนะครับ อืม
อ่ะ
ทีเนี้ย เราหมุนมาดู เอช หนึ่ง ก่อนนะครับ เอาใหม่นะทุกคนนะตั้งสตินะครับเรามาดู เอช หนึ่ง ก่อนจะสังเกตว่าอันนี้ คือ ซิก เอช หนึ่ง แพท สาม ถูกไหมครับ
อืม
อันนี้คือ ซิก เอช หนึ่ง แพท สาม เนาะ ทีเนี้ยระหว่างที่ราคากำลังวิ่งอยู่เนี่ยก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะจบแพท สาม เนี่ย
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเก็บบอดี้ลึกหรือตื้นนะครับ
อืม
ช่วงท้ายๆชั่วโมงอะครับประมาณแบบห้าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ให้เราซูมลงไปดู เอ็ม ห้า ครับ
อืม
โอเคนะ step แรกนะดู พี เอ ก่อนใกล้ๆจบชั่วโมงประมาณห้าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลงไปดู เอ็ม ห้า ครับ อืม
อืม
ลงไปดู เอ็ม ห้า นะ
อ่า
ทีนี้ขั้นต่อไปนะครับเข้าใจกันก่อนนะว่า เอ็ม ห้า เนี่ย มันมีค่าเท่ากับสิบสองแท่งเอาใหม่เขาพูดใหม่หนึ่งชั่วโมงแท่งหนึ่งชั่วโมงมีค่าเท่ากับสิบสองแท่งของ เอ็ม ห้า
อืม
หนึ่งชั่วโมง
โอเคไหมครับ หนึ่งชั่วโมง
เท่ากับสิบสอง
มีค่าเท่ากับสิบสองแท่งของ
แท่ง
เอ็ม ห้า นะครับ อืม เราจะซูมไปดูกัน
อืม
อ่า
อืม
ไปขั้นต่อไปขั้นที่สาม
แคปไว้อืม
อืมเราจะซูมไปดูกัน
เอ็มห้า
นะครับ
ก่อนจะงงฟังเขาก่อนเนาะเนี่ยชอบสั่งตัวเองว่างงงงงง
ก่อนจะงงนะครับพี่ๆ
เออเขาก็
อ่า
เออฟังให้จบก่อนตั้งสติก่อนลูก
อย่าไปใช่
โอเคครับอืม
ค่อยๆเรียบเรียงค่ะเรียค่อยๆเรียบเรียง
ครับ อย่าเวลาที่เราฟังเนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะเราอย่าเพิ่งบอกว่าหูฉันตามไม่ทันตามไม่ทันพี่ๆปล่อยวางแป๊บหนึ่งครับเก็บ step ต่อไปก่อนไลฟ์นี้ยังอยู่เดี๋ยวเราย้อนกลับไป
อืม
อืม
ฟังได้นะครับโอเคทีนี้
อืม
ช่วงใกล้จบชั่วโมงก่อนที่มันจะเป็น ซิก เอช หนึ่ง เราซูมลงไปดู เอ็ม ห้า นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือ หนึ่งแท่งของ เอช หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบสองแท่งของ เอ็ม ห้า หากว่าช่วงท้ายชั่วโมง เขาเกิด พี เอ ในทางตรงกันข้ามอีกทีนะครับ ถ้าช่วงท้ายชั่วโมงเขาเกิด พี เอ ตรงกันข้าม
อืม
มันคือสัญญาณว่าเขาจะกลับไปเก็บบอดี้
อืม
อืม
ทีนี้ ขั้นที่สี่ step ที่สี่
อืม
เขาจะเก็บมันอันเนี้ยจะเป็นการลงเก็บบอดี้ลึกแค่ไหนอันนี้ขั้นที่สี่นะครับสี่คือเขาจะเก็บบอดี้ลึกแค่ไหนให้เรารอแท่งไส้หลังซิกของ เอ็ม ห้า ครับ
อืม
อืม
วงนะครับครูอันนี้ เราอันนี้เนาะ ให้เรารอแท่งไส้หลังซิกของ เอ็ม ห้า นะครับ แต่ว่า แท่งเนี้ย
นี่ก่อน
ก่อนจบชั่วโมงอะครับหลังจากแท่งแดงแล้วเนี่ยคือพอมันเกิดแท่งแดงแล้วนะ
อืม
ให้เรารอแท่งไส้หลังซิกของแท่งแดงนะครับ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่ามันจบต่ำกว่าแท่งแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาคือไส้หลังซิก และเขาจะพาลงไปเก็บบอดี้ที่เหลือขึ้นในกรอบต่อต่อไปนะครับ
อืม
แต่นี้สถานการณ์อันนี้มันไม่ใช่
อืม
อืม
เนื้อมันมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไส้เขาทำลายไส้ซิกขา sell
นี่ไง
อืม
ใช่ไหมครับ
นี่ไง
อืม
อืม ดังนั้นมันแปลว่าเขา
ทำลาย
ทำลายไส้ซิกขาลงใน เอ็ม ห้า เรียบร้อยแล้ว
อืม
เมื่อจบแท่งนี้
อืม
ราคายืนกรอบด้วย โอเคไหมครับ
อืม อืมเอาสีอื่นมันเหลืองสีเหลือง
กด buy หลังจบแท่ง แล้ววาง เอส แอล ข้างใต้แท่งนี้ได้เลยครับ อาร์อาร์
อืม
โคตรมันครับ ผมบอกเลย
อืม
โอเคนะครับ
Sell ถูกทำลาย
ใครชอบเทคนิคนี้พิมพ์ว่า
ชอบชอบอืม
สุดชอบให้หน่อยครับ อืม
อ่า sell ถูกทำลายแล้ว
แชร์ประมาณนี้นะครับ
อืม
กลายเป็น buy
สำหรับคนที่อยากเทรดซิก และนี่คือ วิธีการเทรดซิกให้ได้ win rate แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับจบ
อื
เออ
ม
โอ้
แพงมากค่ะ